กราบสวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน พี่น้องป้องปายบ่ว่าทั้งลาวไทยทางลาวเลยกะเบิดสุผู้สุหม่องสุบอนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ้านเฮา Channel คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ห่างหายไป เป็นเดือนพอสมควรแหละพี่น้องเอ้ยหลายมื้อ ก็มื้อนี้ก็สิมานำเสนอเรื่องราวของงัวพี่น้องเอ้ยก็คือ 2 3 4 5 6 7 8 มื้อ ก่อนก็คืองัวคลอดลูกใหม่ก็คืองัวตัวนี้ ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนั้นตัวหนึ่งคลอดลูกใหม่ออกมาสมาชิกเพิ่มเป็น2ตัวพี่น้องงัว ก็เพิ่มจำนวนเป็น14ตัว สาเหตุที่พี่น้องบอกว่า งัวน้อยนี่มัน กินหญ้าแล้วบ่ยังพี่น้องนี่ ดาแพงบ่พี่น้องงัวน้อย กึกกึกกึก งัวตัวหนึ่งสีขาว ตัวหนึ่งจะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะให้ป้าเพิ่นพี่น้องให้เพราะว่างัวเพิ่น เลี้ยงเด้ เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่นากับ ข้าววิว
คล้องไหมคล้องไหม
งัวหัวหน้าหมู่เด้นี่ลูกมันลูกที่มันคลอดเมื่อก่อน ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว เดี๋ยวสิทำการเอาเข้าคอกไว้ พี่น้องว่าเป็นหยังจังจงที่ว่างเปล่าหลายแท้ก็คือเฮาถ้าเฮาเฮ็ดให้เฮ็ดนาใส่หมดก็คือเฮาจะบ่ได้มีที่เลี้ยงงัว เพราะว่าเฮาต้องทำการลงทุนพี่น้องเอ้ยลงทุนก็คือลงทุนงัว จงที่ไว้เลี้ยงงัวเลย อุ้ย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  อุ้ย ไล่เอาบ่งัวน้อยนี่ พี่น้อง กำลังได้ทิศหนึ่งได้งัวน้อยนี่แต่ละตัวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันได้ สมมติว่าตัวนี้ได้มื้อนี้ตื่นมาแล้วตัวน้อยนี่ได้ เดี๋ยวให้มันไปกินน้ำก่อน น้ำก็ต้องได้ทำการสูบให้พี่น้อง งัวข่อยมันกินน้ำสะอาดว่าซั่นซะ ช่องบ้านเฮา Channel ข่อยอาจจะบ่ได้ลงวิดีโอหลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเป็นช่อง หนึ่งที่ข่อยตั้งใจจะเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็ มันบ่ค่อยได้มีเวลาถ้ามีโอกาสก็จะลงวิดีโอ ข่อยสิเก็บผักบัวให้เด้อป้วง นี่สูบน้ำให้งัวแล้ว งัวตัวนี้สงสัยว่ามันท้องพี่น้องแต่มันน้อยเลยนะ งัวปากดำชื่อมัน ไปเข้าคอกไปเข้าคอก ต้องหัวหมอเลย งัวทุกตัวจะหู้เลยงัวทุกตัวจะหู้ เพราะว่ามันคุกคีอยู่กับคนตลอดเวลา กินน้ำก็กินน้ำสูบเบิ่งเด้อก็สิเอาแซ่ นี่จะเป็นต้นบักเขียบที่ลุงเพิ่นปลูกไว้ มันย่านอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ไป เข้าคอกเข้าคอก อยู่แบบพอเพียงอยู่กับไก่กับกาอยู่กับงัวกับควายพี่น้องพูนควายสองตัวควายซื้อมาไว้จอมเลี้ยงจอมไว้ แม่ลูก คอกคอก งัวน้อยมันเข้าพ่อหมู่ได้เนี่ย
คันไล่เขาก็มุ่งเข้าอยู่ดอก ให้ลูกอีหางก้านนะที่แรกนะคะ
อ้าวจะได้จังลี่บาทนี่ มันคือแล่นไปดิ
กูมือ
งัวแล่นดูได้พี่น้องเอ้ย เปล่า ไปลาดมาบ่
ลัดแม่งบ่ได้เข้าไร
งัวน้อยขี้ดื้อแท้เว้ย บ่เข้าคอก เข้าคอกเลยนะเจ้างัวน้อยนะ มันพอดีหั่นเพราะว่า ป้าเติบป้าให้ได้จีเขาอันนี้ อุ้มได้มันบ่ได้ให้อุ้มได้นี่ เข้าคอกเถินงูหน่อย บ่แพ้มัน โอเค เฮ็ดได้จังแล่นทั่วบาทนี่ สิหาวิธีทารัดกับป้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกมันปัดถึกงัวน้อยเนาะกันบ่เข้าเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยมันไป ฮะงัวอันซบแหลมคือเข้าได้ซะ
เข้าแล้วเข้าก้อนงัวหางก้านที่นู้นนะ
แต่ว่ามันบ่เป็นห่วงลูกมันเนาะ มันจะเป็นงัวซบแหลมพี่น้องเอ้ย นี่จะมีไข่บ่นี่มีบ่ บ่มี
เอ๊ะ
มันสดดิ
เดี๋ยวขี้
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยคอกงัวนี่ก็งบประมาณ สังกะสีอยู่ที่ 2,000-3,000 บาท สังกะสี แล้วก็เสาคอกงัวก็หาตัดเอาแถวห้วย เฮ็ดคอกงัวแบบแน่นหนาแบบให้มันออกบ่ได้ ตะเว็นก็กำลังตกดิน หามันหาลูกมาละ เดี๋ยวเขาจะไปออมมันลงเบิ่ง เข้าก็ออกรวงเบิดแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันออกรวง ออกรวงส่ำใดแล้ว นี่ ข้าวก็งามธรรมดาอยู่ปีนี้ อีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็พอเกี่ยวแล้วข้าวแถวนี้ เจ้าได้ที่เอามันได้ เบิ่งป้าเพิ่น ป้าเพิ่นสิเอาเข้าพิธีใด จับมันได้ไหม หมอกำลังหั่นเนาะ
เคาะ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 
หั่นน่ะ
หาการนะเข้าไหม
โอ้ยมันบ่เข้าดอกป้าเอ้ย
เขา เอาจนงูน้อยเมื่อยคนละ ทั้งเก้าแต่ละมือนะ
ซ้ำไหลกับไก่ เบิ่งวิธีของป้าพี่น้อง มันต้องแล่นไปทางนั้นอีก <laughs>
พร้อมเด้อเจ้ารักทางนี้เด้อ
ได้ มันก็ไปทางไม่คือเก่าอะไร งัวน้อยกำลังตื่นพี่น้องมันกำลังตื่นแล้วมันสิไล่ยะนิดหน่อย ตัวขาวบาดนี้หัดเบิดตัวบ่ขาวพัด โอ้ย ตัวน้อยตัวนั้นก็แล่น
เข้าเคาะไหมหาการนะ เคาะไหม
คอยไล่ไปมันสิแล่นนะ
เคาะเคาะเคาะ อีหาการนะเคาะ เคาะเคาะเคาะ
เออตามแม่มาละ
เข้าเคาะไหมหาการนะเว้ย
คอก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 
เคาะเคาะเคาะอีหาการนะเคาะ
มันตามแม่มันอยู่วะ งัวค่ะ
คอกไหมคอกไหม
เออ ยาเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์เลย
ลัดประตูเด้อ ออกได้
ว่าแล้ว
โย แม่มกัน
เดี๋ยวพี่น้อง เอาอัดไว้เพราะมันโตนบ่ได้นะ
ตื่นมาเมื่อเช้ากับมันได้ออกก่อนหมู่
พี่น้องเอ้ย
เอาหัวป้อมนั้นนะ
ตัวนี้แหละมันนั่นยาก อ้าวมันกูไปอยู่นะแม่มัน
มันก็มา
งัวจาม อ้าวซุนอีกได้ฮะ งัวตั้งเบิด14ตัวพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าลายเติบอยู่ เพราะว่าที่ดินเฮามันบกกว้างก็เลยเลี้ยงแบบจำกัดอยู่แต่14 15ตัว13 14ตัว ถ้าได้เกินนั่นก็คือจะแลกเป็นเงิน ว่าขายแลกเงินซะ หรือว่าลดประชากรงัวขึ้น เพิ่มประชากรงัวลง โอเคโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ ช่องบ้านเฮา Channel ในเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีพี่น้อง สำบายดี